สวัสดีค่ะ มาจากโรงเรียนสาธิตมศวปทุมวันค่ะ วันนี้ก็มาสอบ mock exam ของมหิดลแล้วก็จุฬาภรณ์ค่ะ เตรียมตัวโดยการอ่านหนังสือชีววิทยาค่ะ เตรียมเรื่องท่องสูตรเคมีแล้วก็สูตรฟิสิกส์อะค่ะ ก่อนที่จะมาสอบ
วันนี้ที่มาสอบต้องเตรียมตัวมาค่อนข้างมากครับ แล้วก็ต้องอ่านหนังสืออย่างเช่นของพี่ๆ ออนดีมานด์ กับ Alevel อะครับ หนังสือพวก methodology ทุกเล่มอะครับ มันได้ประโยชน์มาก แล้วก็เอาไปใช้ในการสอบได้ครับ
มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ที่หนูเตรียมตัวก็อ่านหนังสือทุกวันทำโจทย์ทุกวันอย่างน้อยวันละ2ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดวันไหนไม่เหนื่อยก็สัก3ชั่วโมงไปเลย ให้ทำทุกวันนะคะ ถ้าเกิดเราสะสมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเก่งเอง
การเตรียมตัวของลูกก็คือว่าเราก็จะดูแลเรื่องของอาหารการกิน แล้วก็เรื่องจัดสรรเวลาให้เหมาะสมอะค่ะ ให้อ่านหนังสือพอสมควรในแต่ละวัน แล้วก็ต้องใส่ใจกับเวลาว่างว่าต้องฝึกทำโจทย์ หรือว่าต้องเพิ่มเติมยังไงก็คือดูแลในแต่ละวันนะคะให้สมบูรณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ไปเร่งช่วงก่อนสอบมากจนเกินไป คือต้องทยอยทำเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะทยอยทำเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมไว้ แล้วก่อนสอบก็จะได้ไม่เครียดจนเกินไป
วันนี้ก็รู้สึกดีค่ะ <laughs> ที่ได้มาวัดว่าตัวเองเป็นยังไงพลาดตรงไหนบ้าง
ได้คะแนนต่ำกว่าที่คาดไว้ครับ คือผมเตรียมตัวช้าไป ผมเตรียมตัวประมาณ 3 เดือนที่แล้วครับ คือว่าผมอยากเข้ามหิดลแต่ว่าผมเตรียมตัวไม่ทัน ช่วงนี้ผมก็เลยเรียนหนักมาก แต่ว่าคะแนนก็ยังไม่ดี ผมต้องกลับไปขยันให้มากขึ้น
ต้องกลับไปฝึกกันอีกครับ ก็ยังไม่แม่นหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ พยายามที่จะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเรื่อย ๆ จะกลับไปอ่านหนังสือให้มากขึ้น ฝึกทำโจทย์หลาย ๆ แนว อย่างคณิตศาสตร์โจทย์ก็เป็นแนว pattern นะครับ ก็พยายามที่จะหาพวกจุดต่างๆอะเพิ่มให้มันหลากหลายมากขึ้นนะครับ เทคนิคที่ผมชอบอะผมก็ชอบเทคนิคของพี่เกตนะครับ ก็ฝึกเลือกทำข้อที่ทำได้ เลือกที่ตัวเองถนัดนะครับ ก็แบ่งระดับตามที่เขาบอกก็ medium hard easy ครับ
ได้คะแนนสูงสุดเลขเคมีแล้วก็คะแนนรวมค่ะ ก็การเตรียมตัวสอบมหิดลก็คือตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็หมั่นทำโจทย์ทุกๆวัน ชอบที่พี่ๆทุกคน take care ดีมาก แล้วก็โจทย์มีความหลากหลาย แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ
ชอบวิชาฟิสิกส์และชีววิทยาครับ ก็ทุกวันตอนเย็นนะครับเราก็ต้องหาโจทย์วิชาต่างๆ มานั่งทำพอเราทำโจทย์เสร็จแล้วโจทย์แนวไหนที่เราทำไม่ได้ เราก็ต้องกลับไปอ่านเนื้อหามาเพิ่มเติม เพื่อทำให้ส่วนที่เราขาดไปอะได้เพิ่มขึ้นมาครับ รู้สึกว่ามาที่นี่ก็คุ้มค่าครับเพราะว่าได้จำลองทุกอย่างแบบเหมือนจริงมากๆเลย แล้วก็ทำให้ได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองเพื่อเอาไปปรับต่อไปในการสอบจริงครับ